เรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยช่วงนี้กำลังเป็นที่สนใจ ทีมชาติไทยก็เปิดตัวแอนโทนี ฮัดสันเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่อย่างเป็นทางการครับ โดยที่ฮัดสันยืนยันว่าจะพาทีมชาติไทยไปลุยศึกเอเชียนคัพรอบสุดท้ายปี 2027 ให้ได้ หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศแยกทางกับมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น พ้นจากตำแหน่งกุนซือใหญ่ของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย และก็ได้มีการประกาศแต่งตั้งแอนโทนี ฮัดสันผู้ฝึกสอนฟุตบอลสัญชาติอเมริกันอังกฤษวัย 44 ปี เข้ามารับตำแหน่งหน้าที่แทน ล่าสุดแอนโทนี ฮัดสัน ได้ปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกที่อาคาร FA Thailand พร้อมแถลงข่าวเปิดใจถึงแนวทางการทำงานกับทีมชาติไทย แอนโทนี ฮัดสันเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ผมทำหน้าที่ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิค โดยสมาคมได้มอบหมายให้ดูทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลงไปไม่ได้ดูชุดใหญ่ แต่ก็ได้เรียนรู้ฟุตบอลไทย
แต่ว่าพอมาอีกวันหนึ่งเนี่ยก็คือได้รับการทาบทามแล้ว
และเห็นว่านักฟุตบอลของไทย วงการฟุตบอลของ ไทยสามารถที่จะพัฒนาไปได้
The two things are separate.
สิ่งที่จะทำตอนนี้ไม่ใช่แอนโทนี
Since I've been in the role, there have been
ฮัดสัน way อย่างที่แฟนบอลตั้งเป้า
approaches from clubs in Thailand and overseas.
แต่นี่คือการทำงานร่วมกันกับโค้ชที่มีความ เชี่ยวชาญ
And for one reason or another, they've just not
และหาจุดแข็งของทีมชาติ ไทยว่าคืออะไร ยึดสไตล์การเล่นที่เหมาะสม
been the right fit.
ครับสมาคมก็คือ
ให้ใส่ไปในทีมชาติไทยแต่ละชุด
เขาก็ให้เกียรติแล้วก็ค่อนข้างที่จะเคารพท่านนายกมากนะครับก็ไม่ว่าเขาจะทำงานก็แต่บทบาทของเทคนิค
ส่วนประเด็นเรื่องสัญญาฮัดสันระบุว่า เรื่องสัญญาทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ผมรับทราบพร้อมๆกับทุกคน
เขาเนี่ยเขาก็
เรื่องของสัญญาจึงอยู่ในระหว่างการสรุป
อยากจะทำอย่างเต็มที่นะครับ จนสามารถ
และรอเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ ส่วนเรื่องทีมงานสตาฟโค้ชได้คิดเอาไว้
Helps me come into this role and feel very, very confident
บ้างแล้ว โดยอยากดึงโค้ชไทยเข้ามาช่วยเป็นทีมงานด้วย
about how to deliver a training camp.
ส่วนเป้าหมาย จากนี้กุนซือ
I feel so much
ทีมชาติไทยป้ายแดงบอกว่า ก็คือ
passion and potential for football in this country.
2 นัด สุดท้ายในเอเชียคัพรอบคัดเลือก ต้องพยายาม
A big part of that is the fans.
ชนะและผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายให้ได้
Fans.
ซึ่งเราเคยอยู่ในสถานการณ์ที่บีบบังคับว่าต้อง ชนะให้ได้ทั้ง2เกมแบบนี้มาแล้ว ตนเองเคยเจอในตอนที่คุมทีมชาติสหรัฐอเมริกาและบาห์เรน ดังนั้นก็มั่นใจว่าจะพาทีมชาติไทยชนะทั้ง2เกมและผ่านเข้ารอบได้ ส่วนในศึกอาเซียนคัพ 2026 ต้องเป็นแชมป์เท่านั้น ขณะที่ ประเด็นเรื่องนักเตะ ที่อายุมากหรือว่านักเตะประสบการณ์สูงหลายคนที่อาจจะโดน ไม่ได้ โดน มองข้ามไปไม่ได้โดนเรียกมาติดทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถามฮัสสันเรื่องนี้ เขาก็บอกว่า ไล่เรียงกันตั้งแต่เรื่องโอกาสไปฟุตบอลโลกเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยทีมชาติไทยสามารถไปฟุตบอลโลกได้แต่ก็ต้องทำงานตามแผนที่วางไว้เป็นระบบสิ่งที่ต้องทำคือพัฒนาเยาวชนพัฒนาโค้ชส่วนประเด็นเรื่องที่แฟนๆชาวไทยอยากเห็นนักเตะตัวเก่าหลายคนกลับมาติดทีมชาติไทยเพราะบางคนก็ยังเล่นได้ดีอยู่แล้วก็สภาพร่างกายยังดีอยู่ ฮัสสันบอกว่าเรื่องผู้เล่นเนี่ยผมก็ยังเชื่อมั่นในผู้เล่นเยาวชน ว่าถ้าคุณมีความสามารถคุณเล่นได้หมดแหละแต่นอกจากผู้เล่นในระดับเยาวชนแล้วนักเตะซีเนียร์ก็สำคัญเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องการลงเล่นในสนามแต่รวมถึงการเป็นแบบอย่างนอกสนามให้กับนักเตะคนอื่นๆซึ่งก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องการไปเล่นทีมเยือน บรรดานักเตะรุ่นพี่ก็จะสามารถให้คำแนะนำที่เป็นมาตรฐานให้กับบรรดานักเตะรุ่นน้องได้ทำให้ผลงานในสนามน่าจะออกมาดีไปด้วย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังพูดถึงเรื่องกระแสดราม่า ในโซเชียลนะครับโดยเขาบอกว่าก็เข้าใจแต่ต่อไปก็จะพยายามจะสร้างผลงานเพื่อทำให้แฟนบอลทุกคนภาคภูมิใจ ฮัสสันบอกว่ากระแสที่เกิดขึ้นค่อนข้างรุนแรง แต่มันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าแฟนฟุตบอลไทยเนี่ยมีความรักและมี passion ในฟุตบอลจริงๆผมให้เกียรติกับทุกความคิดเห็นวันหนึ่งจะทำให้แฟนบอลไทยทุกคนภูมิใจในฟอร์มการเล่นและได้ผลการแข่งขันที่ทุกคนต้องการ สำหรับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีโปรแกรมในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน 2568 เริ่มต้นด้วยการอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติสิงคโปร์ทีมอันดับที่ 155 ของโลกที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เวลา 19:30 น.จากนั้นก็บุกไปเยือนศรีลังกาทีมอันดับที่ 193 ของโลกในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกต่อไปครับ
ขณะที่มาซาทาดะ อิชิอิค่ะ อดีตกุนซือทีมชาติไทยโพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวก่อนเขียนข้อความให้กำลังใจทีมชาติไทยหลังจากนี้ค่ะ มาซาทาดะ อิชิอิกลายเป็นอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายของอังคารที่ 21 ตุลาคมปิดเส้นทางการคุมทีมชาติไทย 1 ปี 10 เดือน ผลงานคุมทีมชาติไทยครบ 30 นัดแบบพอดิบพอดี หลังจากอิชิอิถูกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ก็ได้บอกในส่วนของการยกเลิกสัญญา แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมีการเปิดเผยนะคะว่าจะมีการจ่ายเงินเดือนในส่วนที่เหลืออย่างครบถ้วนนะคะ ก็เป็นเอฟเฟกต์เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกระแสแฟนบอลที่ส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ตามอิชิก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็เปิดเผยนะคะกับสื่อถึงกรณีถูกปลดแบบสายฟ้าแลบในล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาโพสต์ภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นอาหารมื้อเช้าซึ่งเป็นเมนูตามปกติที่เจ้าตัวรับประทานเป็นประจำแต่ในการเขียนข้อความลงอาหารครั้งนี้ในอิชิอิเขียนว่าสู้สู้ทีมชาติไทยนะหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะขาดตัว A ไปตัวหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ใจความว่าเข้าใจตรงกันนะคุณผู้ชมเนี่ยเขาก็บอกไปแล้วนะคะว่าเนี่ยเป็นไทยแลนด์นะคะและขอเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยต่อไปเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยจะสามารถผ่านเข้าสู่บอลโลกได้ในปี 2030 และผมก็เชื่อว่านักเตะไทยมีความสามารถอยู่จริงส่วนอนาคตจากนี้มุ่งทำงานโค้ชต่อจะเป็นที่ไหนประเทศอะไรยังตอบไม่ได้ยังคงเชียร์ทีมชาติไทยต่อไปและถึงทุกคนขอบคุณที่ส่งข้อความมาหาครับขอบคุณมากจริงๆสำหรับข้อความจำนวนมากที่ส่งมาให้ในครั้งนี้ ยังมีความตั้งใจอยากทำงานในฐานะโค้ชต่อไป โดยอาจจะไปทำงานในประเทศไทยหรือเป็นประเทศอื่น แม้จะไม่ได้เป็นโค้ชทีมชาติไทยอีกต่อไปแล้ว ก็ยังยืนยันอยากจะเชียร์ทีมชาติไทยต่อไปเหมือนกันกับทุกคนครับ ก็เป็นการจากกันที่หลายคนรู้สึกว่าน่าเสียดายแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นห้วงเวลาที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ในเวลาต่อมาเพจ Facebook ค่ะ เจโดรามิกนะคะเพจความเคลื่อนไหวทุกแง่มุมของประเทศญี่ปุ่น แอดมินเพจเคยทำงานเป็นล่ามแปลภาษาไทยให้กับอิชิอิสมัยคุมทีมสมุทรปราการซิตี้ เขียนข้อความไปให้กำลังใจอิชิอิเป็นภาษาญี่ปุ่น ก่อนที่อิชิอิจะตอบกลับมาว่า ผมตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่มาโดยตลอด ด้วยความมุ่งมั่นอยากให้วงการฟุตบอลไทยพัฒนาขึ้นได้ทีละเล็กทีละน้อย ดังนั้นผมหวังว่าโค้ชคนต่อไป จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแบบเดียวกันกับผม และตั้งใจทำงานเพื่อพัฒนาฟุตบอลไทยต่อไปด้วยเช่นเดียวกัน